5 4 3 2 Action สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Revenge ของนักศึกษาปีที่ 16 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาวิชาภาพยนตร์และวิดีโอ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเบื้องหลังเป็นยังไงกันบ้างนะฮะโอเคเลย ก็จะใช้การจัดแสงมากมายนะฮะ อันนี้ทำอะไรอยู่ฮะทำอะไรอยู่ฮะ
ช่างกล้องครับ
อ๋อเป็นช่างกล้องอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกล้องอะไรเนี่ยแลดูไฮโซมากๆเลย
กล้อง film ครับ
กล้อง film สมัยนี้ยังใช้กล้อง film กันอยู่
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ราคาเท่าไหร่แพงไหม
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาทครับ
อุ้ยล้านกว่าบาทเลยเหรอโอ้โห นี่แบบว่าโอ้โหสุดๆเลย
กลไกเยอะมากเลยครับ
กลไกเยอะมากๆเลย
แค่นี้ครับกลไกเยอะมากดู
ราคาเป็นล้านเลยครับ แพงจริงๆแพงจริงอ่ะเรามาดูคนนี้มา มีชื่ออะไรเนี่ยปาล์มใช่ไหมฮะ นี่เขาอะไรนะอันนี้เขาใช้วัดไอ้รอบเอวอะ <laughs> เวลาตัดเสื้อผ้า ใช่ปะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอาไว้ ดูส่วนสูงนักแสดง
อ๋อเอ้ยเอาสาระพี่สาระเขาใช้ทำอะไรอันนี้เพื่อเป็นน้องๆที่อยากเข้าคณะเราดูเบื้องหลังการถ่ายทำ
ไม่หา อ๋อ ก็อันนี้นะฮะเอาไว้ใช้วัดระยะของกล้องกับ
อ๋อระยะกล้องกับตัวนักแสดง
นักแสดงใช่
อ๋อว่าเป็นยังไงเท่าไหร่ อันนี้ เป็นกล้องอะไรนะ กล้องอะไรฮะอันนี้เขาเรียกว่ากล้องอะไรฮะ กล้องวิดีโอแต่ว่าไม่ได้ใช้ film เหมือนตัวที่แล้ว อ้าวใช้ film ด้วยเหรอเอา film ใช้ film มันดูคนข้างหลัง อันนี้เป็น อดีตเด็ก รถไฟเก่า สวัสดีครับ เอาให้กินให้แบ่งเพื่อนฝูงเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เรามีหน้าที่อะไร ทำอะไรในกองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Revenge เป็นผู้กำกับครับผู้กำกับรูดผู้กำกับ แต่ผู้กำกับมานั่งกินขนมเนาะโอเคเลยมาเนาะมาดูงาน
มา เมื่อวานมีใครบ้างนะมีเดียว เบียร์โมงเข้าปะวะเมื่อวานไม่ได้เข้าหรอวะ
ตากล้องเข้านี่เล่นเปล่า
ไม่ที่เข้าไปลุมๆไม่ได้เข้า
ไม่เข้า
เรามาดูสองสาวโคโม ผู้หญิงดูโอวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
อ๋อวันนี้มานั่งดูเพื่อนๆถ่ายละครกันนะคะ
หนัง
เออถ่ายหนัง
เรื่องอะไรรู้ยังว่าถ่ายเรื่อง
วันนี้เหรอถ่ายเรื่องเนี้ยค่ะรีอ่านไม่ออก Revenge
เนี่ย Revenge
อ๋อ Revenge ค่ะ
อ๋อเหมือนหน้าตาเหมือนโฟโมนะพวกเนี้ย
อ๋อใช่ไหม
ใช่
คนไหนเป็นโฟคนไหนเป็นมดคะ
ฮะ ไอคนนี้โฟคนนั้น
อ๋อแต่คู่นี้เหมือนโฟมด
โอ้ยไร้สาระ
แต่นี่โฟนี่มด
ไปตรงนู้นดีกว่าไปดูนักแสดงคนนี้
สวัสดีค่ะ จะเอาไปลงไฮไฟ film อีกเปล่าคะ
เอาลงอีกค่ะ
ลงอีกนะคะ
ลงอีก
เออแบบไม่ค่อยมีแสงไปสัมภาษณ์ที่มีแสงได้ไหมคะ
งง โอเค
ได้ไหมคะ
คนนี้ตัวดำใหญ่
โอเคมาตามมาค่ะ ค่ะสัมภาษณ์เลยเร็วๆเยอะ
มาทำอะไรครับวันนี้ทำมีหน้าที่ทำอะไร
มีหน้าที่ไม่รู้เขาโทรตามให้มาเร็วๆก็รีบมา
โอ้ตาย มาเร็วเขาบอกเขานัดกี่โมง
เขานัด9 โมง
แล้วอันนี้กี่โมง
อันนี้เที่ยง50 บ่ายแล้ว
เชื่อ ไปแล้ว
นับเป็นบ่ายเลย
9 10 11 12 บ่าย 5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงเก๋ๆค่ะแบบอาบน้ำแปรงฟัน
เก๋ๆแป๊บเดียว อาบน้ำแป๊บเดียว เร็วมากเขารออยู่คนเดียวป่ะ
เร็วค่ะ คนเดียว
คนเดียว จริงๆคุ้มค่ากับการรอคอย
แต่เป็นนางเอกนะคะ
นางเอกอ๋อ
อันนี้คือ
โอเคคือว่าสวยที่สุด ปีนี้ได้เป็นดาวคณะด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เป็นค่ะเป็นดาวคณะ
เขาหาใครไม่ได้แล้วปีนี้เขาในกองวุ่นวายกันมาก
ไม่ร้องหาดูค่ะ
คนนี้
ขอบคุณคนที่แบบอ๋อขอบคุณมาก
อ้าว
ถ่ายกูแล้ว
คนถือไม้อะมาถือไม้อะ
เดี๋ยวดิ โอเคอันนี้เขากำลังเบื้องหลังการทำงานนะ
ไม่
คนนี้นักแสดง เอามา
ทดสอบเลทดิ
แปะแปะ โอเค เรามาดูนักแสดงดีกว่า นักแสดง นักแสดงใช่ป่ะ นักแสดง วันนี้เขานักแสดงเขานัดกี่โมงลูก
นักแสดงค่ะเป็นนางเอก ก็ ไม่รู้ว่าค่ะเพิ่งตื่น
9 โมงนะ ก็บ่ายโมงแล้วนักแสดงเพิ่งมา นักแสดงก็สวยๆนะเก๋ๆ
สวย
นักแสดงนี่คือนักแสดงทั้งหมดเลย
สวยที่สุดแล้วสวยที่สุดแล้วจริง
โอเค นี่เขาวุ่นวายกันมากเลยนะ
ผมไม่เหมือนเมื่อวานอ่ะไม่รู้จะทำไง
โอ้ยโอ้ยมึงหามาเยอะๆเลยนะแบบนี้ได้ปะ
ส่องบ้างอะไรบ้าง
โอ้รู้สึกกองละครนี้วุ่นวายกันโอ้โห
เออแบบว่า
เจบิวเนี่ยผู้กำกับเสื้อน้ำเงินคนเดียวเลย โอเค หมดแล้วแหละ ก็ มา
มาปิดท้ายที่ผู้กำกับคนนี้
คนนี้ทุกงานอ่ะ
งานจริงอ่ะ เฮ้ยถ่ายอะไรเนี่ยเฮ้ย
อ่ะ โอเคอันนี้ผู้กำกับมาถ่ายผู้กำกับมา ผู้กำกับหนักใจอ่ะมีลูกน้องเนี่ย
สุดๆซูไม่ดีนะ
นี่ผู้กำกับมากี่โมง
ฮะซูไม่ดี
ผู้กำกับ
ยังไงซูไม่ดี จริงปะนี่
เขา
ผู้กำกับไม่ว่างไม่ว่าง
วุ่นกันมากเลยอ่ะไม่ว่าผู้กำกับ
จะบ้าเหรอกล้องพังเหรอ
โอเคเลยนะฮะ และสำหรับน้องๆที่สนใจจะเข้าศึกษาต่อคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ภาควิชานิเทศศิลป์ปีนี้เราก็มีการรับตรงนะไม่ว่าจะเป็นภาควิชานิเทศศิลป์ภาควิชา
เลียนแบบเลยว่ะ
ภาพยนตร์และวิดีโอสาขาการถ่ายภาพสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมภายในศิลปะอุตสาหกรรมและวิจิตรศิลป์ปีนี้ก็เป็นปีแรกเลยที่สอบรับตรงก็ยังไงน้องๆที่สนใจ ก็ลองหาข้อมูลดูก็จะต้องมีพื้นฐานทางด้านการวาดรูปการถ่ายภาพอะไรอย่างนี้ด้วย drawing การ painting ก็สนใจก็มาปรึกษาพี่ได้และ พี่ก็ ยินดีที่จะรับน้องเข้ามาเป็นรุ่นน้องของพี่ในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแห่งนี้